บางครั้งเนี่ยตัวอาจารย์ก็พยายามจะเอานวัตกรรมเหล่านี้เข้ามาให้พวกเราศึกษา นะครับแต่ก็จะมีหลายคนเหมือนกันนะครับซึ่งเขาก็มองอีกมุมหนึ่งของเขาเขาบอกว่าอาจารย์ ทำไมต้องไปทำอะไรให้มันยุ่งยากขนาดนี้ทำไมต้องมาเรียนรู้อะไรให้มันยุ่งยากขนาดนี้เกษตรกรแค่เอาเมล็ดใส่ลงไปในดินเนี่ยมันก็งอกขึ้นมาแล้วแล้วก็มันก็สามารถใช้งานได้แล้ว จริงครับ ที่คุณพูดไม่มีผิดเลยครับ <laughs> นั่นถูกต้องแต่คำถามคือ ก็เพราะเราคิดอย่างนี้เลยหรือเปล่าครับ ทำให้ เกษตรกรไทยเรามันจนโคตรเลยโคตรจนน่ะจนโคตรสนิท แต่กลับกัน นะถ้าเราเปลี่ยนให้เกษตรกรเราเนี่ยมีโอกาสได้คิด มีโอกาสได้รู้ นะปัจจุบันนี้เกษตรกรไม่มีโอกาสคิดโอกาสรู้เลยก็เพราะพวกเราคิดว่าเกษตรกรแม่งแค่เอาเมล็ดใส่ไปมันก็งอกแล้วเนี่ยเกษตรกรที่ทำอยู่ปัจจุบันเนี่ย มันก็โอเคแล้วล่ะแล้วที่มันจนขนาดนี้ก็เพราะเหตุผลว่ามันจนอย่างเงี้ยเพราะเกษตรกรแม่งทำแล้วจนทำให้มีความรู้สึกของนักเขาเรียกว่านักอุตสาหกรรม นักอุตสาหกรรมก็บอกว่า เราต้องเนี่ยปัจจุบันเนี่ยแม้แต่ ในพรรคของ รัฐบาลเนี่ย จะมีหลายคนก็พูดอย่างนี้ว่าเราต้องพยายามทำให้เกษตรกรเนี่ยมันน้อยลง เพราะเกษตรกรเนี่ยไปปลูกพืชใช้คนเยอะไปปลูกพืชปลูกอะไรแล้วผลผลิตมันน้อยทำให้มันจนพอมันจนเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับถ้าเราไปมัวไปส่งเสริมมามันก็ยิ่งจนใหญ่เพราะนั้นต้องดึงพวกเกษตรกรพวกนั้นออกมานะให้แม้ไปทำงานอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมมันได้เงินเยอะกว่า เขาเรียก productivity ของ คนเนี่ยมันเยอะกว่าอะไร ผมฟังดูแล้วเนี่ย ในฐานะตัวผมเป็นวิศวกรนะแล้วก็เป็นพวกนักอุตสาหกรรม ไม่ถูก คุณคิดไม่ถูกอย่างมาก นะไม่น่าเชื่อว่าคุณจะคิดอย่างนั้นถ้าคุณคิด แล้วคุณพูดนี้คือพวก CP นะ แล้วคุณบอกว่าเนี่ยพูดอย่างเงี้ย ไปอย่างเงี้ยคุณถ้าคุณเอาเรื่องเงินพวกนี้มาแต่ถ้าคุณดูย้อนกลับไปดูที่อิสราเอลเนี่ยแล้วให้เกษตรกรไทยมันเป็นอย่างนี้มาเนี่ย เรา แล้วอีกอย่างหนึ่งอย่าลืมเราอยู่ในพื้นที่ที่ดีมาก อุตสาหกรรมแม่งไปทุกที่อยู่ในทะเลทรายแม่งตั้งโรงงานอุตสาหกรรมเอา robot ใส่มันสามารถทำได้ทุกที่ในโลก แต่ที่มันจะปลูกพืชได้แล้วได้ดีแล้วคุณภาพดีที่สุดเนี่ยไม่มีมันมีเฉพาะตรงนี้แต่เสือกโง่อยู่คิดอย่างนั้นแม่งก็ตายดิ